กินข้าวอิ่มแล้ว ยายกินกาแฟอีกแก้ว
มากินเบบีกันค่ะ
พี่ได้กินอะไรคะ
เบบีค่ะ
โอ้โหหนาวหนาวร้อนร้อนเข้าร่มก็หนาวพี่น้องคะ
กินเบบีค่ะ
ออกนอกก็ร้อน
นี่ไงเบบีนะ
อือหื
เบบีอยู่นี่
อ ไหน โอ้ไอศครีม
ไอศกรีม
โอ โอป้าซื้อมาไว้ให้เฉพาะพี่ยาดาเลยนะเนี่ย
มากินด้วยนี่
ใช่ไหมรสสตรอเบอรี่เนี่ย
ทุกคนนี่
เพราะว่าสตรอเบอรี่โอป้าไม่กิน
เอาเพื่อ
เออโอป้ากินช็อกโกแลต
มันก็มีช็อกโกแลต
ว้าว ยายชิมก่อนได้ไหม
ได้
อืม เหนียวอ่ะกินกาแฟก่อนอือชื่นใจ อมเปรี้ยวอมหวาน มีแหง กินข้าวอิ่มแล้ว ต้องมากินจ่องหวาน
ของหวาน
ของพี่ยดานะคะ ของกินเพียบในบ้าน
และของยายเป็นของขม
ของยายมันต้องอันอย่างขมขมหวานเป็นลมขมเป็นยา
ของขม ขม
กาแฟดำ
ของพี่ต้อง ของพี่ต้องของหวาน
พี่ยดาชงกาแฟให้โอ้โหอ้วนเต็มแก้วเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ก็
ว้ายวันนี้มีคนชงกาแฟให้กินมีความสุขที่สุดเลย
ก็มัน จ่ายตังค์มา
<laughs> โอ้ยสำลักกาแฟ โอ้ย โอ้ยยายสำลักกาแฟลูกอีน่าเงิน
จ่ายตังค์มาสิบบาท
โอ้โหห้าบาทพอรวมหมดหลายวันวันละห้าบาท
สิบบาท สิบบาท
ฟังด้วยจ่ายตังมาพะนะ
เดี๋ยวพี่ทอนให้
มีตังทอนด้วย
ใช่
โอ้โห ยายยืมตังใช้หน่อยได้ไหม
อ้าว อ้าว
อ
แล้วนายบอืกว่าจะกินของขมไง
ม ยายกินไม่เคยหมดยายก็แย่งหนูกิน แย่งฝรั่งน้อยกินแบบนี้ไอติมอ่ะ เปิดกินเองไม่เคยหมดนะฮะ
ตอนเด็กเหรอ
ไม่ว่าเล็กแล้วโตแหละ ไอติมไปซื้อเดินไปข้างนอกเลิกงาน กินไม่เคยหมดก้อน แต่ก็ซื้อนะพอซื้อมันต้องซื้อก้อนนึงเวลาออกไปกับเพื่อนๆนะคะ กับลูกกับเต้าถ้าไปกับลูกกับเต้านี่ก็แย้ม กัดกับลูกไปอย่างเงี้ยคำสองคำแล้วก็แล้วแต่ถ้าซื้อกินนะครึ่งครึ่งครึ่งลูก อ่าเต็มที่แล้วกินแต่วานิลกับสตรอเบอรี่นะฮะ เหลือนั้นก็ ให้ฝรั่งกิน แต่ฝรั่งไม่เอาไงสตรอเบอรี่กับวานิลนะนะก็โซทิ้ง
ทำไมอ่ะ
เพราะฝรั่งกินแต่ช็อกโกแลต กินแต่
วันนี้ลาก็ไม่กินอ่ะ
บานานอืมบริดาโอป้าไม่ชอบกิน banana กินช็อกโกแลตกินอ่าวาดิซัสเปกูลาสอะไรไปอย่างนั้น
อร่อยจะตาย
อันนี้พิเศษลูกกับหลาน อ่ะ ตู้เย็นครบเครื่องไอติมทุกอย่าง
เริ่มเตรียมพร้อม
อยู่บ้านปันร้านค้าไม่ต้องออกไปข้างนอกพี่น้องค่ะ
หันขา
อืมถ้าเป็นเมืองไทยเนาะ ร้านค้าแบบ เออร้านไอ้ ค้าชำน้อยๆบ้านนอกนี่ว้ายเปรียบเทียบเท่าเลยบ้านยายจ๋านะ
ยายปกติพี่ไม่ได้กัดนะเนี่ยปกติพี่ชอบเลีย
อืมอ่ะกินไปกินคนเดียวเนี่ย เอาที่เธอสบายใจ เอาที่เธอสบายใจ <laughs> อร่อย อร่อยนะกินข้าวสองเวลาแล้วคุณพี่ยาดานะข้าวเหนียวจิ้มปลาร้านะคะตอนนี้ก็ได้ไอติมของหวานเนาะรอบเย็นเป็นอะไรเดี๋ยวตามกันจ้า